ปัจจุบันกรมทางหลวงอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับช่วงบางขุนเทียนเอกชัยและช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว รูปแบบเป็นการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง ตามมาตรฐานทางหลวงพิเศษ มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ โดยการก่อสร้างงานโยธาแบ่งออกเป็นสองช่วง ได้แก่ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสอง กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร สิบเอ็ดบวกเก้าร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพ เชื่อมต่อกับโครงการก่อสร้างทางพิเศษ สายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย สิ้นสุดบริเวณกิโลเมตร ยี่สิบบวกสองร้อยเก้าสิบห้า พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งการก่อสร้างเป็นสามสัญญา ผลงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ สัญญาที่ หนึ่ง กิโลเมตร สิบเอ็ดบวกเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงกิโลเมตร สิบสี่บวกห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นการก่อสร้างทางยกระดับ เชื่อมต่อกับทางพิเศษสายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานเพื่อเชื่อมต่อการจราจร เข้าออกทิศทางบางนา ผลงานของสัญญาที่ หนึ่ง ปัจจุบัน เก้าสิบห้าจุดศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สอง กิโลเมตร สิบสี่บวกห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงกิโลเมตร สิบแปดบวกหกร้อยสี่สิบสอง เป็นการก่อสร้างทางยกระดับต่อเนื่องจากสัญญาที่ หนึ่ง ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านแรกของเส้นทาง ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย นั่นคือด่านพันท้ายนรสิงห์ บริเวณกิโลเมตรที่ สิบหก ซึ่งทางขึ้นลงด่านสามารถใช้เป็นจุดกลับรถบนถนนพระรามที่สองได้ ผลงานของสัญญาที่สอง ปัจจุบัน เก้าสิบจุดแปดสองสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สาม กิโลเมตร สิบแปดบวกหกร้อยสี่สิบสอง ถึงกิโลเมตร ยี่สิบบวกสองร้อยเก้าสิบห้า เป็นการก่อสร้างทางยกระดับต่อเนื่องจากสัญญาที่ สอง ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร และการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านที่ สอง คือด่านมหาชัย หนึ่ง บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ผลงานของสัญญาที่ สาม ปัจจุบัน เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย คิดเป็น เก้าสิบสามจุดสองหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว จุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร ยี่สิบบวกสองร้อยเก้าสิบห้า สิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตร สามสิบหกบวกหกร้อยสี่สิบห้า รวมระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น สิบ สัญญา ผลงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ สัญญาที่ หนึ่ง เป็นการก่อสร้างทางยกระดับขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร ต่อเนื่องจากช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง สองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ผลงานปัจจุบัน ห้าสิบเก้าจุดหกห้าสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สอง ระยะทาง สองจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตร ผลงาน สี่สิบสี่จุดหกสามหกเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สาม ระยะทาง หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลเมตร นอกจากการก่อสร้างทางยกระดับแล้ว จะมีการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านมหาชัย สอง ผลงานปัจจุบัน สี่สิบสองจุดสามสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สี่ ระยะทาง หนึ่งจุดสองหก กิโลเมตร ผลงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ ห้า ระยะทาง หนึ่งจุดหกหก กิโลเมตร ซึ่งสัญญาที่ ห้า จะมีการก่อสร้างทางขึ้นลง ด่านสมุทรสาคร หนึ่ง ผลงานปัจจุบัน ห้าสิบหกจุดหนึ่งห้าสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ หก ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร สัญญาที่ หก จะมีการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านสมุทรสาคร สอง ผลงานปัจจุบัน ยี่สิบสองจุดเก้าสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ เจ็ด ระยะทาง หนึ่งจุดสี่สาม กิโลเมตร ซึ่งสัญญานี้มีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร โดยก่อสร้างบริเวณร่องกลางของสะพาน บนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ความยาวสะพานรวม สี่ร้อยห้าสิบห้า เมตร ผลงานปัจจุบันของสัญญาที่ เจ็ด สามสิบสามจุดศูนย์หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ แปด ระยะทาง สองจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร ผลงาน ห้าสิบสองจุดห้าสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ เก้า ระยะทาง สองจุดหนึ่งสี่ กิโลเมตร ผลงาน เจ็ดสิบห้าจุดสองเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สิบ ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร โดยงานของสัญญาที่ สิบ จะมีการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านบ้านแพ้ว ซึ่งเป็นด่านสุดท้าย ผลงานปัจจุบัน ห้าสิบสามจุดห้าแปดหกเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการก่อสร้างงานโยธา ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วทั้ง สิบ สัญญา ผลงาน สี่สิบแปดจุดหนึ่งหกแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างงานระบบช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อการก่อสร้างทั้งงานโยธาและงานระบบแล้วเสร็จทั้งโครงการ กรมทางหลวงคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเต็มรูปแบบบนทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับช่วงบางขุนเทียนเอกชัย และช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง ที่มีรถมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คันต่อวัน ทำให้การเดินทางสู่ภาคใต้มีความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น